บกที่ 39 ท่านที่ 1 พันเอกวัชรพงษ์แก้วทหารบกที่ 39 ท่านที่ 2 ท่านติดประชุมไม่ได้มาในวันนี้ พันเอกพิทยาราชพิงค์รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 39 ท่านที่ 2 2563 ผลัดที่ 1 ด้วยความยินดียิ่ง ซึ่งนับเป็นโอกาสดีที่ทหารใหม่ทุกนายที่ได้เข้ามารับราชการทหารเพื่อรับใช้ประเทศชาติ การรับราชการทหารถือเป็นหน้าที่ของลูก ดังนั้นทหารใหม่ทุกนายจึงควรภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่ได้รับในครั้งนี้ ซึ่งการเข้ามารับราชการทหารนั้นทหารใหม่ทุกนายจะต้องอยู่ในกฎระเบียบวินัยและข้อบังคับของทหาร รวมทั้งจะต้องเชื่อฟังคำสั่งของผู้บัญชาและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเวลาของการฝึก 6 สัปดาห์ สำหรับความเป็นอยู่ของทหารใหม่ผู้บัญชาทุกระดับชั้นให้ความไม่เกิดความไม่สบายใจ ให้ทหารใหม่ขอคำปรึกษาจากชุดครูฝึก โดยให้ถือเสมือนว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
ที่ 39 จำนวน 25 นาย กองพันทหารสารวัตรที่ 31 สายวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 39 จำนวน 4 นาย โดยหลักสูตรในการฝึกดำเนินบก ให้ดำเนินการ ทำการฝึกตามระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไป สำหรับทหารทุกเหล่าของกองทัพบก 6 สัปดาห์